สวัสดีครับวันนี้ผมพามาอัปเดตแปลงที่ดินนะครับ แปลงตรงนี้พิกัดอำเภอคลองสิบหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับ พิกัดตรงนี้อยู่ใกล้คลองและพีพัฒน์เพียงแค่ หนึ่งกิโลครับเข้ามาที่แปลงที่ดินแล้วก็มาจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่สิบห้ากิโลครับตรงนี้อยู่ฝั่ง ถนนเลียบคลองสิบฝั่งตะวันตกนะครับ เป็นโครงการสวนเกษตรบุญจองเก่านะครับ แปลงนี้นี่ครับนี่คือถนนโครงการที่เข้ามาที่แปลงที่ดินครับประมาณสองร้อยเมตรครับเข้ามาถึงแปลงที่ดินครับนี่ครับที่เห็น ที่เราเห็นอยู่นู้นคือถนนเลียบคลองสิบฝั่งตะวันตกนะครับ เข้ามาที่แปลงที่ดินถนนตรงนี้โครงการจะกว้างถึงแปดเมตรเลยนะครับถนนกว้างมากครับเป็นถนน ลาดยางเก่าครับแต่ตอนนี้กลายเป็นมันไม่ได้ไม่ได้ดูแลก็กลายเป็นถนนหินคุกนะครับตอนนี้ดูครับอัดแน่นแล้วครับ นี่ครับที่เราจะให้ มาชมครับแปลงนี้ครับด้านหลังผมครับนี่ ตัวนี้จะเป็นแปลงร่องสวนเก่านะครับมีเนื้อที่สองไร่ แล้วแบ่งเป็นแปลงแปลงละหนึ่งไร่ เราขายเพียงแค่ไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทถ้าคุณลูกค้าสนใจสองไร่เราลดให้เลยครับ หนึ่งแสน บาทอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสน บาทครับแปลงนี้ครับ หน้ากว้างอยู่ประมาณ สี่สิบ ลึกอยู่ที่แปดสิบเมตรครับด้านท้ายแปลงพิเศษด้วยครับมีลำรางสาธารณะกว้างถึงสี่เมตรนะครับเป็นน้ำที่ไว้ใช้สอยในการเกษตรเลยครับ นี่ครับแปลงที่ดินสวยงามมากๆครับ แปลงที่ดินจะอยู่ใกล้เท้าศิวะครับเป็นจุดแลนด์มาร์คแลนด์หนึ่งครับของคลองสิบครับเป็น พระศิวะที่ใหญ่ที่สุด ในปทุมธานีครับนี่ครับ ที่เราเห็นนะครับ เท้าเท้าศิวะนะครับ สวยงามมากๆครับตัวนี้วิวที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศใต้ครับรับลมมาแล้วก็ลมเย็นมากครับด้านหลังก็ติดทิศเหนือนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับ ที่ดินหาหน้าทางทิศใต้หายากนะครับคือไว้รับลม นี่ครับ บรรยากาศ ที่ดินจะเป็นร่องสวนเก่านะครับเป็นโครงการสวนเกษตรทำร่องสวนนะครับไว้ปลูก พืชผลไม้ครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับผมให้ถ่ายดูรอบๆนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เหลืออยู่สองแปลงนะครับแปลงละหนึ่งไร่ถ้าลูกค้าซื้อสอง สองซื้อสองไร่เลยเราลดให้ หนึ่งแสน บาทครับค่าโอนค่าใช้จ่ายในกรมที่ดินเรา ออกให้หมดนะครับทางผู้ขาย คุณลูกค้าสนใจนัดผมชมแปลงที่ดินได้นะครับติดต่อผมมาครับอาร์ตครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์นะครับสวัสดีครับ